อำเภอนานอนสุราษฎร์ธานีตรงไปครับ ทุ่งใหญ่เลี้ยวซ้ายข้างล่างได้ หรือไปเลี้ยวที่หนองดีก็ได้ นะครับ ทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราชครับ ส่วนตัวจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อกี้เราถ่ายคลิปมาแล้วฮะก็ตรงนั้นสามแยกสวนผักมาจากพัทลุง มาจากอำเภอ จุฬาภรณ์มาถึงก็แยกสวนผักเลี้ยวขวาก็ไปเจออำเภอร่อนพิบูล แล้วก็ไปตัวจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ตรงนี้คืออำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ติดถนนสายเอเชีย คลิปก่อนผมขอโทษเพื่อนๆด้วยครับผมบอกถนนเพชรเกษมนะผมอาจจะเป็นคนเข้าใจผิดไปเอง <laughs> หาข้อมูลน้อยไปหน่อย นะครับถนนสายเอเชียวิ่งจากใต้สุดนะครับ ขึ้นมาถึงสี่แยกปฐมพรจังหวัดชุมพร นะครับแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นสายเพชรเกษม ขึ้นไปนู่นนะภาคกลาง เพชรเกษมนี่ต่อเนื่องไปถึงไอ้ สี่แยกปฐมพรไปทางระนองนะครับ แล้วไปนู่นไปถึงภูเก็ตนะฮะเพชรเกษม โอเคนะครับผิดพลาดก็ขอโทษด้วย ตอนนี้ถือว่าแก้ข่าวจะลบคลิปก็ช่างไม่ลบฮะผิดก็คือผิด ก็คนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลความรู้ ผมก็อัปเดตถนนให้ดูครับ บางคนไม่เคยมาทางใต้นะทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสาน บางคนไม่เคยลงใต้ใช่ไหมก็จะดูสภาพถนนนะตอนนี้ดีขึ้นหน่อยฮะลงประยุทธ์แกซ่อมแซม และบางช่วงก็ทำขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นตรงสี่แยกทุ่งสงเมื่อกี้ ทำขึ้นมาใหม่ ก็คือแยก สะพานไขว้เหมือนกรุงเทพเลยนะ โยงใยเหมือนตาข่ายใยแมงมุม ทำขึ้นมาใหม่ แต่ตรงนี้คือถนนเดิมนะสมัยก่อนนะก็ แค่ปรับปรุงขึ้นมาก็นิ่มขึ้นเยอะฮะนิ่มขึ้นเยอะ แต่มันยังมีบางช่วงอยู่ยังไม่ผ่านนะยังซ่อมปรับปรุงอยู่ ถนนเส้นหลักของภาคใต้ฮะ ถนนสายเอเชียกับถนนเพชรเกษมอันนี้สายเอเชียอยู่ เรามุ่งหน้าไปทางเหนือก็ไปทางเทพเหนือต้องผ่านอำเภอนานอนนะแต่ไม่ใช่หน้าอำเภอนะ เฉียดเฉียดอำเภอ <laughs> โอเคครับ นี่ขวามือครับก็จะมีศูนย์รถยนต์อีซูซุทุ่งสง ตัดไปหน่อยก็จะเป็น โรงพยาบาลทุ่งสง โรงพยาบาลทุ่งสงอยู่ขวามือนะสาขาขึ้นกรุงเทพอ่ะ สาขาลงใต้ก็อยู่ซ้ายมือ ซ้ายมือของคนโชเฟอร์ขับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แขวงทางหลวงนครศรีธรรมราชที่2ทุ่งสง ตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์สร้างและบูรณะสะพาน ชื่อเขาชื่อที่2อย่าลืมดูแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โรงพยาบาลอยู่ขวามือนะครับ อำเภอเวียงสะ ตรงไปครับอยู่ในสุราษฎร์นะเวียงสะนี่อยู่ในนครทุ่งสงอยู่เลย เดี๋ยวก็จะเจอ อำเภอผ่านอำเภอนานอน แค่ผ่านนะครับแต่ไม่ได้เฉียดไปหน้าอำเภอเดี๋ยวก็ใจผิดมันต้องเลี้ยวเข้าไปเลี้ยวขวาเข้าไปหน่อยนึง นี่ฮะเขตอำเภอนานอนเขตแล้วนะครับ รถเยอะตรงนี้รถเยอะ ก็ต้องระวังนะครับบอกไม่ถูกนะคันนี้จะเลี้ยวเนี่ยเพิ่งเปิด ต้องระวังครับขับรถนะครับ กิตตินี่ บอกก่อนนะไม่เคยขับรถไปชนใครนะ ตั้งแต่ขับรถมาแต่ว่าเฉี่ยวต้นไม้อะมี แต่ถ้ามีแต่คนชนละกิตติครับ ก็เป็น10 ปีแล้วครับขับรถมา10 กว่าปีแล้ว ก็ไม่เคยไปเฉี่ยวชนใคร นะครับมีแต่คนมาชนกิตติครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันยังไม่ได้ซ่อม2 แผลเลยวันก่อนไปโดนชนท้าย <laughs> โดนชนข้างสี่ข้าง <laughs> ทั้งสองฝั่งอ่ะซ้ายและขวาก็โดนมาหมดแล้ว โดนก็เฉี่ยวมา <laughs> รถจอดเฉยๆอ่ะโดนเฉี่ยว จอดเฉยๆขับรถถอยมาชนเอา แต่ไม่เป็นไรครับอยู่บนท้องถนนก็อันตรายทุกฝีก้าวเราต้องระวังด้วยความระมัดระวังด้วยตัวเองนะครับ บอกไม่ได้ฮะเราไม่ชนคนอื่นเพื่อนก็คนอื่นก็มาชนเรา ต้องระมัดระวัง ทุกนาทีเสี้ยววินาทีสามารถเกิดเรื่องร้ายได้ครับ อีกอย่างช่วงหลังนี้ง่วงนอนนะขับได้ไม่ถึง100 โลเลยง่วงนอนต้องจอดนอนแล้ว แล้วตะลอนทัวร์ทั่วไทยสไตล์กิตติโอ้โหไปทุกจังหวัดครับ ผ่านจังหวัดไหนถ่ายมาให้ฝากให้ดู ผ่านอีกครั้งถ่ายอีกครับแต่อัปเดตล่าสุดวันนี้เหมือนกันครับอัปเดตล่าสุดถนน41ทางหลวงหมายเลข41นะครับ แล้วก็ ถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพตอนนี้ อยู่ในเขตอำเภอนานอน เลยทุ่งสงมาแล้วครับ ถ้าเกิดว่าไปข้างหน้าแยกหนองดีนะ แยกหนองดีแล้วซ้ายก็อำเภอทุ่งใหญ่ครับ รถเยอะนะครับ เนี่ยรถเยอะ ตรงนี้ไปรษณีย์นะครับ อันนี้อยู่ในทุ่งสงนะครับ ยังไม่เข้าเขตนานอนนะฮะ ผมขอโทษทีนะ เมื่อกี้ไปรษณีย์ก็ไปรษณีย์ทุ่งสง แต่เขาอยู่ห่างๆ นะ หน่วยราชการเนี่ย เดี๋ยวดูคลิปต่อเนื่องครับ คลิปนี้ยาวแล้วครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อเนื่องครับ